มาผัดผักกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
จะเปิดไฟแห้งไปเลย
สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะมื้อนี้ยายแจมมาผัดผักเด้อพี่น้องบ่แม่นยายแจมน้ำตาลน้ำตาลค่ะ น้องน้ำตาลจะมาผัดผัก ผัดผักบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง มื้อนี้เลยหุงข้าวเจ้าผัดผัก สักหน่อย ผัดผักหมูสับ ซื้อหมูสับมาบึกหนึ่งเลย ใส่หมูส่ำนี้ก็พอ เน้นผัก
ไม่น้อยไป
มันน้อยอยู่ติก็ยังว่าผัดผักบ่แม่นผัดหมู <laughs> ผักเด้อพี่น้องผักค่ะ ถั่วลันเตาบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องก็เลยมื้อนี้จัดจักหน่อย ผัดผักข้าวเจ้านี่บ่ได้นั่งกินโดนแล้ว ลูกบ่อยู่ล่ะ ปกติลูกสิผัดให้กิน เจ้าของบ่ค่อยได้เฮ็ดแนวกินถ้าอยู่กับลูกนะ ลูกสาวอีสานผัดผักแซ่บ ถั่วลันเตา
เป็นน้ำลาย
หมูหลายอยู่เดะน่ะบ่แม่นหมูน้อยเดะน่ะ อือ ใส่ลงไป ถั่วลันเตาเห็ดหูหนูกะหล่ำปลี เห็นกะหล่ำว่างเหลืออยู่น้อยๆก็เลยเอามาใส่ซะเลย <coughs> ปกตินี่สิเป็นดอกผักกาด มื้อนี้บ่ได้ซื้อดอกผักกาดมา อืม เอาไฟขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ซอสรวมเลยพี่น้องซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขาทอง แล้วก็ซีอิ๊วหวาน ซอสรวม ผงนัวค่ะ ผงนัว ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เอาน้ำตาลมาให้หน่อยค่ะ น้ำตาล ครับพี่เดี๋ยว
สนับสนุนคนปลูกอ้อย
เอ้ยน้ำตาลหลายผดบ่วะน้ำตาล
พริกไทยใส่นะ
บ้า น้ำปลานิดหน่อย
ไทยป่นนิดหน่อย
โอ้ยย่านหวานเด้บ่มักหวานแหม สิสุกแล้วพี่น้องสิสุกแล้ว ไทยเขาใส่พริกไทย ต้องใส่น้ำมันหอยนี่ บาดสุดท้ายก็ใส่น้ำมันหอยกันตัว ก็เลยไปใส่พริกไทยโอ้ยโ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 ย ใส่น้ำมันหอย สุดท้ายใส่น้ำมันหอยไปเนาะ เรียบร้อย ผัดโดนหลายผักบ่เขียวบ่น่ากิน เรียบร้อยค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ล่ะเนาะ เฮียงไฟใส่มันเป็นได เอาชิมให้แหน่
อืมบ่ต้องซิมแซ่บอยู่แล้ว
บ่แม่นไฟอันนี้ลวกอันขากล้องข้อยอีกแล้วติ ชิมก่อนจักหน่อยหนึ่ง อืม ไม่เค็มก็พอแล้ว อืม แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง บ่แม่นเว้าหยอกบ่แม่นเว้าเล่น อืม แม่แจ่มเป็นคนที่ผัดผักแซ่บ แต่บ่ค่อยอยากเฮ็ด เพราะว่ามีคนเฮ็ดให้กินอยู่
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม
คือลูกสาว ลูกสาวก็ผัดผัดผัดผักแซ่บ พอลูกสาวเฮ็ดให้กินแซ่บเจ้าของก็บ่อยากเฮ็ด ให้ลูกสาวเฮ็ดให้กิน ลูกสาวบ่อยู่ก็เลยได้เฮ็ดกินเอง นะคะ มันคือเอาน้ำบ่ได้นี่ พีมาหน่อย เสียดาย กินกับข้าวเจ้า นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน เอาไฟออกจักหน่อย น่านสวยมากเลย